สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ราชินีชุดแดง บนตอยักษ์ซาอุ เป็นไม้ตระกูลยักษ์ซาอุหรือว่า เพชรเมืองคง ตัวนี้น่าจะเป็นเพชรเมืองคงนะครับ เพชรเมืองคงใบมันพอดูผิวละ ผิวประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เป็นตุ่มเป็นตอ กิ่ง7กิ่งนะครับ หรือว่า7เสาก็เสียบราชินีชุดแดงส่วน รากผมทำไว้ที่ ราก step 2ถึง3แล้วนะครับ 1 อันนี้2ไอ้พวกนี้ก็กลายเป็น3อ่ะถือว่า step 3นะฮะ ท่านก็ไปจัดเอานะ อันนี้ก็มีคุณพี่ลูกค้าประจำท่านรับไปแล้วอุตส่าห์เปิดไว้แพงว่าจะทำ บอนไซสวยๆไว้ดูหน่อยนะมาดูรากกันครับ รากเขาเป็นอย่างไรดูรอบๆนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ครบทุกด้านนะครับ มาครบทุกด้านนะฮะ นี่นะฮะ โอ้ย <laughs> นี่ครับหน้าไม้ก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับดึงลวดนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเอามานำเสนอให้ ติดตามกันไปสำหรับผลงานที่ทำ ไม้แต่ละต้นนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ